สวัสดีค่ะพบกับช่องสาวโบสายลุยนะคะ วันนี้สาวโบสายลุย จะพาทุกท่าน ไปลุยที่จังหวัด ศรีสะเกษค่ะ เดี๋ยวเราไปทำอะไร เรายังไม่บอกนะคะว่าเราไปทำอะไรเนาะ เดี๋ยวรอเฮียก่อนนะคะ ตอนนี้เราขับรถมารับเสียน้องนะคะ ที่อาดฟางค่ะ เงี้ยว อะไรจะก่อนแล้ว ฮะ เราไปดูกันนะคะว่าวันนี้เราจะพาไปลุยไหนค่ะ เดี๋ยวเจอกันที่ศรีสะเกษค่ะ ฮอดร้านแล้วพี่น้องว่าแม่นคันทางหน้านี่บ่ ตอนนี้เราก็ถึงร้านแล้วนะคะ เรา มาดูรถไถค่ะ รถไถให้พ่อ ที่อุบลนะคะ ใช่ไหม นอน มาดูรถให้พ่อนะคะ พ่อที่อุบลค่ะ สวัสดีค่ะ ขอถ่ายคลิปด้วยนะคะ ขอถ่ายคลิป ตอนนี้ช่างกำลังเช็คนะคะว่ารถสภาพเป็นยังไงนะคะ เรามากับช่างหายห่วงค่ะ ก็ เขามีทุกรถหลายยี่ห้อนะคะ มีของยันมา39ตอนนี้เราก็อยู่ศรีสะเกษนะคะ มาดูรถนะคะ ตอนนี้กำลังคุยนะคะ ต่อรองดูนะคะ รถที่ส่งไปกับตัวจริงไม่เหมือนกันนะคะ ตัวนั้นมันจะเป็นเกียร์มือนะคะ เกียร์ข้างพวงมาลัยค่ะ ตัวที่โบมาดูวันนี้มันไม่ใช่เกียร์ข้างพวงมาลัยนะคะ เดินหน้าถอยหลังอะ ข้างพวงมาลัยอะ ป้าง เอาลิงมาด้วยค่ะ แหม ยิ้มหน่อย ยิ้มหวานหน่อย ยิ้มก่อน ยิ้มก่อน ยิ้ม ไหน เราก็ให้ผู้รู้นะคะ คุยก่อน ผู้ไม่รู้อย่างเรานั่งดูค่ะ เอาไว้ตรงนี้ละค่ะ ก็จะหาให้พ่อนะคะ แกอยากได้รถเนาะ ไปไถนาไถอะไรอะค่ะ ออกล่าตามหารถ มาแล้วไม่ใช่คันที่ส่งรูปให้เราดูนะคะ เราก็เลยต้องปลีกวิเวก
รูปอีกคันหนึ่ง
ที่ไหน
อ๋อ รูปทรง ว่าอยู่ไม่เห็นมีเหมือนในคันที่ส่ง รูปอีกอย่าง ตัวจริงอีกอย่าง
เป็นเรื่องปกตินะ
เป็นเรื่องปกติเราโทรคุยยังคือแล้ว ไม่เย็น หารถยังอยู่ ยังอยู่
กลับบ้านลาว ใช่ กลับบ้านลาวเนี่ย กลับบ้านเขมร ดูร้านเมื่อกี้เหรอ ไป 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 ตามล่าหารถเกี่ยว โอ้ รถเกี่ยวว่ารถไถ ใครมีรถไถดีๆ ราคาย่อมเยาปะนะ หายากอยู่ดี ดีๆ ย่อมเยา
40,000 ย่อมเยา
แนะนำแน่ แนะนำแน่ โมเมน เดี๋ยวไปดูอีกร้านหนึ่งนะคะ เจออีกหนึ่งร้านนะคะ เดี๋ยวเราลงไปดูค่ะ มาแวะดูอีกร้านหนึ่งนะคะ ทางผ่านเนาะ ก็เสียลงไปดูแล้วค่ะ เรามากับผู้รู้นะคะ ผู้ตื่น และผู้เบิกบานพะนะ 335,000 ได้ยินปากเขานะ ดูปากเขาเอานะคะ แต่ยางก็ดูโอเคอยู่นะคะ 36 ปี 57 เกียร์ไหนพ่อ เกียร์ข้างพวงมาลัยเหรอ
ลงมาดูอ่ะ
เดี๋ยวลองลงไปดูนะคะ เขาฟังอยู่ตรงนี้นะลูก โอ้ย มันต้องลงมา โอ้ อ๋อ ปูน ปูน แดด โอ้ กระดาวเหาะ อ๋อ นี่ไง เกียร์มือ วิ่งเท่าไหร่แล้ว วิ่ง 14728 ดูรถ
เก็บงานให้พร้อม
อันนี้เท่าไหร่
345,000 ค่ะ จะเป็นรุ่น XP นะคะ ไม่ใช่รุ่น DP ธรรมดา เป็น Synchro Shuttle กำลังมาลงว่าทันได้ล้าง ยังไม่เก็บงาน
ตัดมันเหรอ
ฮะ
ตึมๆ ใส่อีกนิดนึง มันจะเป็นรุ่นใหม่ อาจจะเป็นรุ่นเก่า รุ่นเก่า DT มันก็ประมาณอยู่280,000 290,000คือกันค่ะ ประมาณ200,000กลางๆ แต่ส่วนมากมันจะเป็นรถแบบว่ามันบ่ค่อยงามเนาะ มันก็จะประมาณกลาง รุ่นงามเป็น DT มันก็280,000 290,000จ้า
ราคาโน้นมัน 330,000
เอาเนาะ
เก็บของอะไร
สตาร์ทเบิ่งว่า 300,000 เท่าไหร่ก่อน 340,000
330,000 แต่เขาเปลี่ยนยางหลังยางหน้าให้แล้ว ไม่ได้อะ หลัง ไอ้ดู
อันนี้เป็นของคน
เขาเอาแล้วบ่
กะไปส่งมื้อนี้ 1,000 อยู่
อันนี้ส่งใส่ก่อนอะ
อันนี้ส่งน้ำขุ่น
จักแสนเนี่ย
ตัวนี้บอกคะ ตัวนี้ 355,000
ได้ให้ลองสตาร์ทรถคันข้างหลัง ลองขับเบิ่งเด้อจ้ะ
เดียวกัน
เอาใจคันเดียวกันบ่
แม่
ห่วยว่าสัน
ไปอยู่ทงไทยทงหน้าเลย
ไผรักก็ได้เด้เนาะ เดี๋ยวเรามาลองรถคันนี้กันนะคะ เสื่อยพอ โอ้ยก็บ่มีเงินซื้อสดดอกเนาะ หามือสองนี่นะ บักปี โอเคอยู่เด้พี่น้อง คืออยู่เด้ คืออยู่เด้ว่ะ ลองบ่ เจ้าอ่ะลองบ่ วาย ให้เสียไปลองนะคะ
คันนี้ที่บาดหนาไปนี่ออกอยู่เพราะว่าคนเก่าเขาก็ไปเชื่อมเนี่ย ผู้สร้างบ่ทันมานะเขาเลยบ่ทันเฮ็ด พวกเกี่ยวพวกข้างหลังนี่ก็คือเปลี่ยนให้ใหม่ นี่กำลังไปเปลี่ยนยางหนายางหลังให้
จ้ะ มีเล่มอยู่ว่ะจ้ะมีอันนี้บ่
เล่มมีพร้อมแต่ว่าคันนี้รอเล่ม45มื้อเพราะว่ากำลังไปปิดงวดคูโบต้าให้
จ้ะ
ตัวนี้กำลังไปปิดงวดคูโบต้าให้ คือระบบนี่เดี๋ยววันนี้น่าจะสร้างเขามาเก็บงาน กำลังเตรียมที่ต่อให้เขาอยากจะเก็บงานที่ต่อ เพราะสร้างกำลังแล้วเกี่ยวเขา ไปเก็บเงินอยู่
จ้ะ
คือถ้าแม่นเอาก็คือเฮาสิจัดการให้ลูกค้าเลยบ่ได้ปล่อยในสภาพจังซี่นะ
จ้ะ
คือทุกระบบเช็คให้ ยกเว้นจะไปเปลี่ยนถ่ายพวกน้ำมันเครื่องน้ำมันเกียร์เองตรงนี้เฮาบ่ได้เปลี่ยน
อันนี้เฮาอันนี้เข้าใจอยู่จ้ะเพราะว่าการเล่นรถคือกัน
เป็นตาแซ่บเว้ย
<laughs> มันก็บ่คือของใหม่แหละเนาะจ้ะ
แม่นค่ะ มันก็บ่คือของใหม่
แม่นจ้ะ
ของเขาใช้งานมาแล้ว
แม่นจ้ะ
แต่ว่าถ้ามันดีมันก็ได้ดีอยู่
แม่นจ้ะ ก็บ่ได้เฮ็ดหยังหลายดอก พ่อหนูก็เอาเมือก็สิไถมันไถไฮ่ แล้วก็ไถนาเจ้าของซี้นะ จ้ะ
เพราะว่าแต่ละปีจ้างเพิ่นก็
40,000 50,000
แม่นแม่นแม่น คือตกประมาณ 3 ปี 4 ปีได้รถคันนี้แหละ
แม่นน่ะ หนูก็ว่าซั่นล่ะ
คือเอาค่าจ้างพวกนี้ไปอันนั้นดีกว่า
จ้ะ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะคะ ช่องสาวโบสายลุยเนาะ เดี๋ยวให้ลองรถก่อน สวัสดีค่ะ